สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆในสวนบอนสีเขยสุพรรณนะคะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะวันนี้มีไม้สวยๆหลายตัวเลยแหละนะคะพี่ๆทั้ง <laughs> จะบอกว่ากระถาง8ยังไม่จบไม่สิ้น <laughs> กระถาง8ไม่จบไม่สิ้นกันค่ะนะคะใครชอบไม้ใหญ่ๆมาทางนี้ได้เลยนะคะวันนี้มีทั้งไม้ใหม่ไม้เก่าใหม่ของน้องก็ประมาณนี้นะ <laughs> เนี่ยใหม่แล้วล่ะนะคะเนี่ยใหม่ของน้องก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่ใหม่กว่านี้ยังไม่มีนะยังไม่เพิ่งจะลงปลูกไปนะคะรอนิดนึงนะคะใหม่สำหรับน้องเนี่ยใหม่สุดแล้วนะคะนะชื่นชอบตัวไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 098-265-0905 ได้เลยนะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้หรือจะสแกน QR code ที่หน้าจอนะคะที่อยู่ตรงเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่าส่งเหมา60 บาทไม่บวกเพิ่มนะคะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ถ้าโอนเงินไม่เป็นนะคะปลายทางก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะพี่ๆก็ยังเรทเดิมนะคะก็คือ60 บาทไม่ได้บวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะนะคะแล้วก็ ก่อนขายขออีกที <laughs> ขออีกทีหนึ่งนะคะก่อนจะขายบอนสีน้องฝากอันนี้หน่อยนะคะแล้วก็ฝากพี่ๆด้วยถ้าไม่มีไลน์นะคะไม่ยุ่งยากนะในการสั่งซื้อพี่โทรมาได้เลยนะคะกดเบอร์มือถือโทรมาสั่งได้เลยว่าบอนต้นนี้ยังอยู่ไหมนะคะน้องจะเขียนไว้เลยนะคะถ่ายคลิปลงวันที่เท่าไหร่ที่หน้าจอพี่สอบถามน้องได้ที่ลงไปเมื่อวันนั้นน่ะไม้ยังอยู่หรือเปล่านะคะก็โทรมาสอบถามได้สั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้ไม่ยุ่งยากนะจ๊ะกระโจมอบบอนสียังจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมนะคะพี่ๆ1เซตประกอบไปด้วยกระมังเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด40เซน1ใบนะคะลวดขดกลม1เส้นนะคะลวดโครงสูง2เส้นถุงขนาด30x50 1ใบนะคะถุงใบนี้อันนี้คือแค่ตัวอย่างนะส่งไปให้คือถุงใหม่นะคะส่งให้คือถุงใหม่นะแล้วก็กระมังเดี๋ยวแจ้งก่อนแต่ละรอบนะคะ เนื่องจากน้องซื้อทีนึงปริมาณค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วไปในแต่ละรอบเนี่ยบางทีไซส์เดิมขนาดมาตรฐานคือ40เซนของน้องเนี่ยมันไม่มีนะคะก็อาจจะต้องขยับมาเป็นที่50เซนเนาะนะคะแต่ไม่มีลดขนาดลงเนาะนะคะลูกค้าได้กำไรแน่นอนไม่มีต่ำกว่า40เซนนะคะทั้งเซตที่ได้ไปครบเซตเลยนะ90บาทค่าส่ง 1-3 เซตแรก60เซตต่อไปบวกเซตละ10บาทสำหรับค่าจัดส่งนะสมมุติพี่ๆสั่งกับน้อง10ชุดค่าส่งก็จะอยู่ที่60แล้วก็บวกอีก70นะคะก็คือบวกค่าส่งไปเนาะแต่หารมาแล้วตกชุดละ100พี่ก็คือยังคุ้มอ่ะเพราะว่าพี่ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งตัดลวดเองไปเจาะกระมังเองนะคะไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าน้องส่งไปให้ทั้งเซ็ตครบเลยนะคะมาขายบอนเลยขายบอนเลยวันนี้มาไวไปไว เพราะร้อนนะคะเนี่ยน้องบอกแล้วมันหนาวมันหนาวอยู่กับเราไม่ได้นานหรอกพี่ซื้อไปเถอะบอนสีตอนนี้ราคาดีนะคะ ตอนนี้ราคาดีมากนะคะมันบ้านเราไม่ใช่เมืองหนาวนะคะพี่ไม่ต้องกลัวร้อนมากกว่าหนาวแน่นอนนะคะเนี่ยเอาไปเลยนะคะมา เริ่มที่ต้นนี้เลย9แต้ม รอบนั้นแบ่งไปแล้ว1กระถางนะคะแต่ว่าต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กัน4แต้มมาครบทั้งเหลืองทั้งแดง
มาที่ทำยากที่สุดเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นน้องทำมาให้แล้วแล้วก็ได้สีครบนะคะในขนาดที่เป็นไม้ต้นใหญ่ด้วยนะคะเนี่ยน้องอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะเนี่ยดินยังดีอยู่เลยนะคะดินแบบนี้ยังดีอยู่พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยได้ไปพักฟื้นไม้สักนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะคะให้น้องชูยอดตั้งขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วและดูเดี๋ยวน้องให้ดูใบใหม่ เหมือนใบใหม่มันจะติดป้ายมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจมองไม่เห็น
ติด
ติดป้ายมาแล้วเหมือนกันนะคะหลอดใหม่นะอ่ะ แบ่งให้พี่ๆราคาเดิมแล้วกันแต่ว่าต้นนี้จะใหญ่กว่าต้นก่อนที่เคยแบ่งไปนะคะสำหรับ9แต้มเหลืองมาครบแดงมาครบนะคะเม็ดสีมีครบเลยนะคะสำหรับต้นนี้เอาไป270 บาทนะคะสำหรับ9แต้มไม้กระถาง8นิ้วนะให้ไป270ค่ะลองไปเปรียบเทียบราคาดูเอานะคะพี่ๆจ๋าใหญ่ก็คือใหญ่แล้วราคาดีมากสำหรับที่น้องแบ่งให้นะเอาไป270ค่ะ มาต่อที่ไม้ป้ายอีกหนึ่งตัวนะคะ มนบางแสนค่ะพี่ๆโอ้โห ป้ายกระจายทุกใบ ทุกใบเลยคือมันเป็นไม้ป้ายเนาะเพราะฉะนั้นการที่มีป้ายเขียวๆมาแบบนี้นี่คือสวยแล้วนะคะสำหรับน้องนะคะ ตัวมนบางแสนเนาะพี่ๆเนี่ยดูดิดู เขียวมาแบบอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็พื้นใบชมพูน้ำตาลนะคะ เนี่ยทุกใบไม่มีหลุดเลยนะต้นนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะแต่เล็กอีกสัก2ใบพี่ๆเล็กอีกสัก2ใบพี่ลง8ได้เลยนะคะ ได้ไปก็เอาไปพักฟื้นเลี้ยงต่ออีกสัก2ใบก่อนค่อยย้ายกระถางเนี่ยดูหลอดใหม่นะ หลอดใหม่ป้ายก็มาแล้วเอ้แต้มไอ้ตัวป้ายเขียวก็มาแล้วนะคะนะมนบางแสนต้นนี้น้องขอที่180 บาทขอไม้บรรทัดหน่อย ความสูงรวมกระถาง5ต้นไม่เล็กนะคะพี่ๆใช่ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะไซส์ตั้งแม่แล้วนะเนี่ยดูนะความสูงรวมกระถางนะคะ
10 แล้วต้นนี้ กระจายสวยมาก
ใช่แล้วดักป้ายกระจายสวยนะคะต้นนี้ป้ายกระจายสวยหน้าไม้สวยเลยนะคะมนบางแสนให้180ค่ะ สลับกันไปกระถางขนาดเท่าไหร่น้องแจ้งพี่ฟังขนาดกระถางด้วยนะพี่ๆจ๋าต้นนี้พรพระศิวะค่ะ พรพระศิวะ มันจะมีต้นที่เปิดมาแดงแล้วกระดูกดำเลยก็มีนะคะบางแล้วแต่หน้าไม้ แต่ว่าต้นเนี้ยพี่ดูนะคะ มันดำมาก่อนแล้วค่อยเปิดแดง เพราะฉะนั้นมันจะดุมากดูเลยเนี่ยเห็นปะ ดำมาก่อนแล้วค่อยเปิดแดงนี่คือใบใหม่ แล้วก็ใบเก่าๆเนี่ยมันยังเข้มอยู่ เนี่ยดำคือปื้ออย่างนี้เลย แล้วหัวไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องปื้อ
ดำคือปื้อ บ้านฉันเรียกว่าดำคือปื้อนะคะหัวไม่ต้องพูดถึงค่ะนะคะนะไม้กระถางแปดพี่จ๋าไม่ต้องพูดถึงเรื่องหัวนะคะ ไม่มีแน่นอนอ่ะไม่ใช่
แงะไปหมดแล้วไง
<laughs> ไม่ใช่ โอ้ย
แสดงความชั่วร้ายให้ลูกค้าเห็นไง
เนาะ <laughs> ไม่ใช่
ยังไม่เต็มสวนอยู่ไม่ไงไงี
ม นะคะ มีจะไปรื้อทำจำนวนเอาก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกต่อเพื่อความสวยงามก็แล้วแต่นะคะนะส่งต่อความสวยให้เอาจริงๆนะ ถ้าพูดถึงนะแม่พันธุ์ ถ้าใครมองหาแม่พันธุ์เพื่อจะลองเอาไปทำจำนวน ลองจะเป็นแม่ค้าแบบหนู ลองอยากจะทำสวนแบบหนูอย่างเงี้ย หนูแนะนำนะ พี่แม่พันธุ์ราคา200 300พี่ไปขายต้นละ50 บาทอะไม่กี่ต้นพี่คืนทุนแล้วนะ แต่ถ้าพี่อดใจขายต้นใหญ่หน่อย
ตามันดี
พี่ก็อัพราคาขึ้นไปได้อีก คือไม่กี่ต้นพี่ก็ได้คืนทุนแล้วอะ
ตามันดีช่วงนี้
ใช่ คือแม่พันธุ์ราคาเนี้ยพี่เก็บเถอะ
น่าซื้อ
นะคะ ในขณะที่หนูต้องซื้อแม่พันธุ์ละแบบอย่างถูกก็หลักพัน <laughs> เนาะมันเทียบกันไม่ได้เลยนะตอนเนี้ยถ้าพี่ๆอยากจะลองทำดูนะคะ ยังไงบอนสีมันยังไปได้เรื่อยๆค่ะ เชื่อน้องนะคะ เพราะมันไม่มีต้นไม้ นอกจากไม้ดอกแล้วมันไม่มีไม้ต้นไหนที่มันจะมีสีได้มากเท่ากับบอนสีแล้วนะคะ เนี่ยเชื่อน้องนะคะ กลับมาขายไม้เราก่อน <laughs> พรพระศิวะเป็นบอนกาบแข้งนะคะ หน้าดุดุดักดักแบบนี้ กระถาง8กระถาง8เหมือนเดิมอ่ะพี่ดูขนาดแค่เฉพาะต้น ไม่รวมกระถางก็ได้ เฉพาะต้นเนี่ยสูง 30 เซนเพราะฉะนั้นน้องบอกแล้วว่าไม่ต้องพูดถึงหัวมีแน่นอนนะคะ มีแน่นอนเนี่ยดูโคนต้นดิอวบขนาดเนี้ย แล้วกาบแข้งอยู่ครบสวยมากใช่กระถาง8นะ
แปดนะจ๊ะ
เอาไป 270 บาท พรพระศิวะสายแม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์เลยแหละ เอาไป 270 พอ หยิบมา คนขายหยิบมาให้ขายก็ต้องลองโอ้โหแล้วไหมดูสะโพกออกมาสักขนาดนี้ เนี่ยดู มันก็จะไม่เหมือนไม้สะโพกรุ่นก่อนที่แบ่งไปเนาะ
ไม่เหมือนคนละตัวกัน ตัวคนละแบบ
มันก็จะสะโพกคนละแบบ ลูกไม้สะโพกนะคะ ลูกไม้ชมพูสะโพก เอาลืมแจ้งไปวันนี้ลงคลิปวันอังคาร ที่ 4 กุมภานะคะ น้องส่งหมายวันพุธที่ 5 นะคะ ส่งวันพุธที่ 5 กุมภานะคะ ส่งด่วนของไปรษณีย์เหมือนเดิมนะคะ ลืมแจ้งนะคะเอามาลูกไม้ชมพูสะโพกพี่ดูอันนี้คือ ใบใหม่ ใบรอง อันนี้คือใบใหม่ต้องพูดอย่างนี้ อันนี้คือใบใหม่ นะคะ ใบรองออกสะโพกมาแบบนี้เลย ใช่ไหมหนอ ใช่สิ ใช่สิ ใช่ แล้วดูดิ ดูใบใหม่มานะเนี่ยดู โค้งไม่ใช่แม่เจ้าเว้ย ลูกไม้ชมพูสะโพกนะคะ เปิดมาก่อนแล้วล่ะข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอาจจะยังอายอยู่นะคะ แต่มาแล้วข้างหนึ่งแน่นอน เนี่ยดู เนี่ยทุกใบ ข้างหนึ่งมาแล้วนะคะ กัดสีเต็มใบไหม ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าไม่กัดเต็มใบ กัดแต่สะโพกก็สวยไปอีกแบบ
กัดแต่เปิดมันก็สวยแบบ
ใช่ แต่มันมีสะโพกไง ไม้สะโพกกำลังมาเก็บเถอะนะคะ อ่ะ ความสูงรวมกระถาง5ค่ะ เกิน30เซนแน่นอนไป up size ลงกระถาง8ได้เลยนะคะ ต้นเนี้ย ลูกไม้ชมพูสะโพกต้นนี้ขอที่ ปกติมันต้องไป2กว่าเนาะ เอาแค่2ถ้วนพอ
มันจริง
ใช่ ขอแค่200บาทพอค่ะพี่ๆ
ไม่ถามคนปลูกสักคำ
ไม่ถาม ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ เพราะว่าถ้าพี่ได้ไปพี่ต้องไปย้ายลงกระถาง8แต่ว่าดินยังดีอยู่ เห็นไหม ดินยังดีอยู่ ใช้ดินเดิมนะคะ อย่างที่น้องเคยแนะนำไปวิธีก็คือคว่ำกระถาง เอาดิน ใบก้ามปูนะคะ ลองที่กระถาง8ไว้ก่อนสัก1/4แล้วก็คว่ำ แล้วก็ยกไปทั้งดุ้นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยเติมดินให้เต็ม แช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะคะ แล้วก็ ค่อยขยับขยายจะเลี้ยงนอกตู้หรือมีตู้อบอะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะคะ ไปทำต่อได้เลยนะ เอาไปที่200บาทลูกไม้ชมพูสะโพกจ้ะ ลูกไม้แดง โอ้โห ความสูงต่างกันลิบลับเลยนะ ต้นโต <laughs> ขนาดต้นต่างกัน
ไม่มันเป็นไม้
อันนี้ทรงคอมแพคนะคะ
คอมแพค
อันนี้ไม้ทรงคอมแพคพี่ถูกแพงแดงไว้ก่อนนะคะ ถ้าเรายึดคำนี้ก็ต้องจัดต้นนี้แล้วล่ะ ถูกแพงแดงไว้ก่อน ไม้กระถาง5 ไม้ทรงคอมแพคนะคะ
สวยกว่า
ความสูงไม่เกิน3นิ้วนะคะ ขนาดความสูงไม่เกิน3นิ้ว เอาไปที่150บาท กัดแดง เขาเรียกว่าอะไรนะ กัดแดงเต็มใบทะลุใบแบบเนี้ย เนี่ยมองเห็นเหมือนเป็นเงานิ้วน้องใช่ไหม แต่ใบหนานะ ใบไม่บางนะคะ ใบไม่บางนะพี่ๆ เอาไป150บาทพอลูกไม้แดงค่ะ มีทั้งดำ มีทั้งแดง มีทั้งเขียว พี่จะเอาอะไร หนูจัดมาให้ครบละ <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นพื้นน้ำตาลแดงนะคะ และกระดูกแดง ลูกไม้นะคะ ขึ้นมันมองต้นแม่มันก็ไม่ได้ป้ายไหมเธอ หรือมันติดป้ายหน่อยๆมันติดป้าย
ติดป้ายหน่อยเขาเรียกว่ามีเชื้อ เขาเรียกว่ามีเชื้อป้าย
หน่อยๆ มีเชื้อป้าย เนี่ย ถ้าดูดีๆนะ เนี่ย อย่างใบเนี้ย เห็นปะ มันไม่ได้แดงเต็มใบ เนี่ย ใบนี้ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวหักไปเอาดีๆเนี่ยก้านมันแข็งเลย
เนี่ยเห็นปะ ใบก็หนาด้วย ใบหนามาก แล้วพี่ดูก้าน ใบมันหนา พอใบมันหนา ใบมันใหญ่ ใบมันหนักปุ๊บ มันเลยทำให้ก้านเอ็น เพราะฉะนั้นถ้าพี่ไปเลี้ยงนอกตู้นะคะ เนี่ยลวด
เส้นเดียวค้ำ
เส้นเดียวค้ำแบบนี้เลยนะคะ ค้ำประคองช่วยน้องหน่อยนะคะ
แต่ต้นไม่ใหญ่ต้นไม้สุดฟอร์ม
ใช่ ช่วยน้องนิดนึงนะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้น้ำตาลกระดูกแดง ลูกไม้น้ำตาลกระดูกแดงพี่ดู อันนี้เป็นทรงคอมแพคแต่ถ้าน้องไม่แน่ใจว่าถ้าไปอยู่ในร่มมันจะยืดไหมมันก็เป็นธรรมดาแหละถ้าไม่ได้แดดดีๆเนาะ เนี่ยพี่ดูดิ
ไม่ยืดหรอกยืดไม้พวกยืด
ดูกระดูกดิ ดูกระดูกยกตั้งเป็นกระดูกแดงแบบเนี้ย และที่สำคัญค่ะ มีหน่อน้อยๆมา2หน่อแล้วที่น้องพูดอะคือนี่แหละเพราะอันนี้แหละพี่ลูกมันป้ายเห็นปะก็เลยไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะต้นตกลงมันป้ายหรือเปล่าเพราะลูกมันป้ายมาฮับๆแบบเนี้ย
ตายใช่ ป้ายแต่ว่าสีมันกบ ป้ายไม่ชัด
ใช่ ตามนั้นตามคนปลูกว่านะคะ เนี่ยมีหน่อ2หน่อนะหน่อ2หน่อเลย ลูกไม้น้ำตาลกระดูกแดงน้องเรียกแบบนี้นะลูกไม้น้ำตาลกระดูกแดงใบหนาก้านแข็งแต่ใบหนามากจนทำให้ก้านเอ็นได้นะคะ มันเริ่มปกติเลยได้ไปย้ายกระถางนะต้นนี้ต้องย้ายนะคะ เพราะว่ามันแน่นและต้นมันใหญ่ถ้าปล่อยให้เป็นฟอร์มกอในกระถางไซส์เนี้ยไม่ได้นะคะ แบะหมดนะเอาไปย้ายลงกระถาง8ได้เลยก่อนย้ายก็แยกแคะหน่อไว้แคะหน่อไว้นะคะเอาไปขายต่อไปขายต่อ <laughs> แคะหน่อแคะหน่อไปขายต่อนะคะลูกไม้แดงลูกไม้น้ำตาลกระดูกแดงพร้อมหน่อ2หน่อต้นแม่1นะคะน้องให้ที่ ขอที่ อ่ะ190ขอ190พอ
ป้ายเขียว
มาไม้แรนะคะ ไม้แรหายากนะคะบอนเก่าตัวแรนะคะ พิเภกครองเมืองพิเภกครองเมืองต้นนี้ก็อยู่ในกระถาง6แนะนำถ้าได้ไปก็ให้ย้ายลงกระถาง8เช่นเดียวกันแต่ดินแบบนี้ยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ดินเดิมได้เลยกระถางนี้พี่ๆได้กำไรเลยนะ3ต้น แน่นอนนะคะได้3ต้นเลยนะคะต้นแม่1หน่อน้อยอีก2ไม่น้อยนะคะหน่อใหญ่ๆอีก2เลยนะคะทำฟอร์มกอสวยงามได้เลยนะคะพิเภกครองเมืองนะคะบอนเก่าตัวแรที่น่าเก็บสะสม3ต้นในกระถางน้องขอ220 บาทพี่ดูขนาดใบก่อนดูขนาดต้นพี่ดูไม้บรรทัดอยู่นี่ พี่ดูไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้แค่ตรงนี้เองไม้บรรทัดเนี่ย ต้นใหญ่มากจริงๆแล้วมันเป็นพุ่มเป็นกออยู่แล้วพี่ได้ทั้ง3ต้นในกระถางเอาไป220 บาทพอค่ะพิเภกครองเมือง เปิดบอนเก่าแล้วนะคะขอต่ออีก1ต้น ที่น้องบอกไปนะคะว่าศรัทธาศูนย์หน้าหวานคือเป็นจังสี่ละนะคะเป็นจังสี่ละนะคะเปิดมาหวานเจี๊ยบอย่างนี้เลยใบใหม่บอกแล้ว แต่อุ้ยแต่มุมเนี้ยโอเคเลยอะ มุมเนี้ยชอบใจมากเลยกับการที่เอาไม้มาไว้ที่เนี่ย ตรงเนี้ยแดดดีมากฉันถูกใจเหลือเกินนะคะศรัทธาศูนย์หน้าหวานพี่ต้นนี้ได้ไปก็ต้องย้ายลงกระถาง8เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องอยู่กระถาง5เอ็นดูมาก1ต้นแม่กับ1ต้นหน่อนะคะได้2ต้นในกระถางเหมือนเดิมนะคะโอ้และราคาดีแน่นอนพี่จ๋านะแม่พันธุ์แบบนี้นะคะบอนเก่าศรัทธาศูนย์นะคะศรัทธาศูนย์หน้าหวานตับรามเกียรติ์เอาไป190 บาท1แม่แล้วก็1หน่อนะคะดูใบใหม่นะ แท้แด แท้แด <laughs> อึ่งจ้า อึ่งมาแล้วนะจ๊ะ อึ่งโตใหญ่ตัวโตนะคะพี่ๆจ๋า ใหญ่โตคักนะคะ ใหญ่คักใหญ่แน่ อึ่งนะคะ ฝนไม่ตกแต่อึ่งก็ออกนะจ๊ะ ดูพี่จ๋า ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่จริง กระถาง8นิ้ว กระถาง8นิ้วนะคะ อึ่งใหญ่อึ่งโตกระถาง8ต้องวัดความสูงไหม ดูขนาดใบก็รู้แล้วนะไหนดู เอาต้นก็ได้ เอาต้นอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาทางนี้ ต้นก็เกิน30เซน แหวกหน่อยสิสาว เนี่ยดู ใหญ่มาก พี่ดูขนาดใบก็ได้ ใบใหญ่เท่าไม้บรรทัดพุนเด้อ เนี่ย อลังการ ถ้าใครชอบความอลังการ ชอบไม้ลายอึ่งลายสือไทยต้นนี้ต้องเก็บ อึ่งน้องขอที่280บาท ไม้กระถาง8นิ้วนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งต้นนี้ไม้กระถาง 8
แต่ไม่ใหญ่อันนี้เทียบถาดดูแล้วกันอัน นี่
อ่ะพี่ดู
นี่ นี่
พี่ดู พี่ดู ถาดกับใบพอกัน ซ้ำกันละ อ่ะ
อืม
280 บาทจ้า มาต่อที่ขุนเมืองแผลงนะคะพี่ๆขุนเมืองแผลง อันนี้ก็เหมาะทำฟอร์มกอนะ เพราะว่าพี่ดูใบดิ หนูชอบบอนเก่าก็เพราะอย่างเงี้ย เนี่ยดู พี่ดูนะ ใบยาวเกือบจะ30เซนนะ นี่ยังไม่สุดฟอร์มนะ ไม่รู้ว่าถ้าน้องเลี้ยงไปแก่ๆได้อายุอะใบจะยาวไปถึงแค่ไหนนะคะ ขุนเมืองแผงป้ายนะคะ ขุนเมืองแผลงนะ น้องอยู่ในกระถาง6แต่ว่าต้นนี้ถ้าพี่ได้ไปย้ายลงกระถาง8ได้เลย ตำหนิไม่มีนะคะ อ้อมีนี่ไง นิดเดียวนะคะ ขอบคุณเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นิดหน่อยนะคะนะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้ใบใหม่ทางมาได้ปกติ น้องให้พี่ๆไปที่180บาท น้องให้ไป180พอนะคะ ขุนเมืองแผลงจ้า อ่ะมา บอนใบยาวในดวงใจหลายๆคน หลายๆคนว่า สุพรรณหงส์ <laughs> เขิน สุพรรณหงส์ค่ะพี่ๆ สุพรรณหงส์ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ กระถาง5นิ้วนะคะ ได้ไปก็ใช้ดินเดิมต่อได้เลยเหมือนกันนะคะ สุพรรณหงส์ต้นนี้ขอ170ขอ170ค่ะ แดงมาแล้ว ใบยาวมาแล้วค่ะพี่ๆดู ขนาดต้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ สูงแน่นอนนะคะ เอาไป170บาท สุพรรณหงส์จ้า ไซส์ตั้งแม่นะคะ แล้วก็มานะคะที่ต้นนี้กัน พี่คราวที่แล้วนะ เท้าไกรสอนใครไม่ทันนะ มาเอาต้นนี้ไปพี่ดู น่าจึ้งมาก จึ้งไหมนะ แล้วดูใบใหม่ โคตรสวยอ่ะ เท้าไกรสอนกระถาง8แล้วพี่ดูหน่อนะจ๊ะ หัวไม่ต้องพูดถึงแหม ไม่มี ไม่ใช่ หยอกบ่อยเดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิด มีหน่อ2หน่อนะคะ มีหน่อให้แล้ว2หน่อนะ พี่ๆจ๋า แล้วก็ต้นแม่อวบๆอีก1ต้นนะคะ แล้วดูลูกสิ ติดแม่อะไรขนาดนั้นนะคะ ต้นนี้น่าสวย สวยจริง อันนี้พอใบมันแก่มันก็จะอย่างนี้เนาะ แต่พี่ดูใบใหม่ก่อน พี่ดูใบใหม่เลย เนี่ยพี่ดูใบใหม่ดิสวยไหมเท้าไกรสอนต้นนี้กระถาง8อีกแล้วครับท่าน พี่กระถาง8 ราคาแบบ
ถ้าดูหน่อมันกัดสีขึ้นมาแดงเหมือนแม่มันเลย
หนูขายไม้กระถาง 8ในราคาที่แบบว่า
ทรงสูงมาก ไม่ถามคนปลูกสักครั้ง
<laughs> ไม่ถามไม้บางต้นเราไม่ต้องเก็บต้นแม่พันธุ์ไว้เยอะ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องมีแม่พันธุ์เยอะนะคะกระถาง8อะความสูงรวมกระถาง
อ๋อ60เซนแล้วค่ะ
60เซนนะพี่แต่ว่าถ้า
ต่อตู้ บวกแล้วข้างล่างไปอีก
เอาแค่ต้นนะก็เกิน30ไม่ต้องไปดูขนาดมากมายเพราะยังไงมันอยู่กระถาง8มันไม่ได้ตะมุตะมิแน่นอนอะยังไงมันก็ไม่ตะมุตะมินะคะตำหนิเท่าที่ดูไม่มีนะแต่ว่าพี่จะได้แบบคุ้มเลยแหละเพราะว่าได้หน่อน้อยอีก2อะ หนูดูไว้แค่2นะแต่ถ้าบังเอิญพี่ได้มากกว่านี้ถือเป็นกำไรของพี่ๆนะคะเพราะว่าน้องดูมัน2อะ มันหรือมันอาจจะเป็น3อันนี้อาจจะเป็นหน่อที่3มั้ง แล้วเนี่ยหน่อหนึ่ง นี่แหละไปลุ้นเอาละกันนะได้มากกว่านี้ก็ถือว่าเป็นกำไรละกันแต่น้องขอที่290 บาท290 บาทสำหรับเท้าไกรสอนนะคะอย่าลืมว่าพี่ได้หน่อไปด้วยนะคะเอาไปทำจำนวนได้หรือจะเอาไปแยกอย่างที่น้องบอกเอาหน่อไปแยกขายต่อเราเก็บต้นแม่แน่เลิศเป็นไงทำการตลาดให้เลย <laughs> พร้อมนะคะเท้าไกรสอนนะตับรามเกียรติ์เหมือนเดิมนะคะ มองเก่าๆถ้าหน้ามันสวยก็เก็บเถอะนะคะเชื่อน้องนะคะวันหนึ่งมันจะวนกลับมานะมันจะวนกลับมาในขณะที่
ไม่มันล้มหายใจจากที่ไม่มีใครอนุรักษ์
ใช่มันไม่มีแล้วอะพี่บางคนทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เก็บอนุรักษ์เอาไว้อะ
เขาเล่น เขาเล่นแรงเขาก็ไปเล่นแต่แรงแรง
พอไปแลไปแลไปแลแล้วบอนเก่าที่แบบว่ามันมาสร้างชื่อให้บอนแลนี่แหละนะคะมันนี่แหละเราต้องเก็บนะคะเราต้องเก็บบอนเก่าไว้ก่อน
ไม้เก่าไม่มีใครทำต่อ ต้นยังตามหาคนทำยังตามหาเลยขุนผงขุนแผนยังตามหายังหาตัวจริงไม่ได้
ใช่ อะนะฝากไว้ด้วยนะคะชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อที่เบอร์
หายาก
098-265-0905 ได้เลยไม่มีไลน์ก็โทรได้หรือถ้ามีไลน์ก็ไม่อยากพิมพ์เบอร์ไม่อยากเพิ่มเพื่อนก็สแกน QR code มาได้นะคะไม่ยุ่งยากนะสั่งซื้อไม้กับน้องไม่ยากโอนเงินไม่เป็นน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะค่าส่งเหมา60ก็คือเก็บ60แค่นั้นนะคะนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากไว้ด้วยสำหรับกระโจมอบบอนสีนะใครอยากมีไว้ใช้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะประกอบง่ายใช้งานได้เร็วนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ ของแถมเนี่ยมีให้เหมือนเดิมเดี๋ยวแถมให้หมดก่อนชุดนี้เดี๋ยวซื้อของแถมแบบใหม่มาแจกให้อีกทีหนึ่งนะคะป้ายชื่อมีให้ทุกกล่องนะคะพี่ๆจ๋านะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่ๆจ๋านะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ